QDHouse บ้านพร้อมอยู่ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หาบ้านด่วนบ้านดีครับต้องโครงการนี้เท่านั้นครับโครงการ SENsenature8 แปลงที่ 20 นะครับทำเลนะครับหลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับจากมหาลัยแม่โจ้มาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับโครงการ QDHouse SENsenature8 นะครับจะมีแปลงยูนิตขายนะครับทั้งหมดนะครับ70 ยูนิตนะครับส่วนการเดินทางนะครับถ้าเพื่อนๆมาจากในเมืองนะครับมุ่งตรงมาที่มอแม่โจ้นะครับถึง3แยกมหาลัยแม่โจ้ก็เลี้ยวขวานะครับตรงมาเรื่อยๆจนถึงไฟแดงนะครับก็เลี้ยวซ้ายครับตรงมาจนสุดซอยเลยนะครับแล้วเบี่ยงซ้ายมาเจอคลองนะครับแล้วเลี้ยวขวาสะพานแรกนะครับเข้ามาที่โครงการ SENsenature8 นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมาจากทางสันทรายสายเก่านะครับ มาถึง4แยกนะครับให้เลี้ยวขวานะครับมาทางวัดเมืองวะเมืองเรนครับพอถึง สะพานนะครับแยกที่จะมาริมคลองนะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จตรงมาเรื่อยๆนะครับจะเขียนว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเชียงใหม่นะครับให้ตรงเข้ามาประมาณ 400 เมตร ก็จะเจอโครงการ QDHouse SENsenature8 ครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านในกลุ่ม QDHouse นะครับสร้างบนพื้นที่นะครับ 77.7 ตารางวานะครับแบบบ้านนะครับ Modern Cozy นะครับ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับจอดรถยนต์ได้ 2 คันนะครับแล้วก็มีพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะครับสามารถจอดรถนอกร่มได้อีก 2 คันนะครับเท่ากับบ้านหลังนี้จอดรถได้ 4 คันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาชมด้านในนะครับว่าฟังก์ชันเป็นยังไงหลังนี้นะครับจะไม่ปรับแบบอะไรเลยครับ เนี่ยครับก็จะมี ม่านโป่งนะครับพร้อมม่านทึบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้นะครับแต่งพร้อมอยู่นะครับราคาที่ผมจะแจ้งในท้ายคลิปนะครับเป็นราคาที่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เฟอร์นิเจอร์ที่ให้นะครับก็จะมีโซฟานะครับเป็นรูปตัว I นะครับขนาดนั่งได้ประมาณ3คนนะครับเพื่อนๆนั่งประมาณ3ท่านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโต๊ะด้านข้างนะครับไว้สำหรับ วางโทรศัพท์มือถือเวลาชาร์จแบตเนี่ยครับวางของจุกจิกได้นะครับ ครับสำหรับแบบบ้าน Modern Cozy นะครับลักษณะของแปลนนะครับก็จะเป็นโถงกลางเนี่ยครับยาวเข้ามานะครับกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่ประมาณ 7.5 เมตรนะครับเพื่อนๆเรานะครับได้จัดชุดเซตรับประทานอาหารมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบไปด้วยโต๊ะ นะครับเก้าอี้อีก4ตัวนะครับเป็นแบบมินิมอลนะครับแล้วก็มีโคมไฟแบบน่ารักน่ารักมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ครอบครัวขนาดกลางนะครับสามารถนั่งทานข้าวตรงนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับแบบบ้าน Modern Cozy นะครับประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับห้อง Master Bedroom ของเรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับจะมีห้องน้ำนะครับอยู่ข้างในห้องเลยนะครับนี่ครับ ห้องน้ำของเรานะครับมาขนาดกำลังพอดีนะครับที่สำคัญนะเรามี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับชุด rain shower นะครับกระจก temper กันโซนแตกแห้งครับเพื่อนๆสุขภัณฑ์นะครับใช้ของ American Standard นะครับแล้วก็มาพร้อมกับอ่างล้างหน้าขนาดกำลังดีนะครับเพื่อนๆห้องน้ำนี่พอใช้เลยครับเพื่อนๆโถงห้องนอนเราก็จัดมาให้ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับวางเตียงขนาด5ฟุตหรือว่า6ฟุตก็ได้นะครับแล้วก็วาง ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับตรงนี้เราเตรียมบริเวณไว้ให้เลยครับ สำหรับวางนะครับตู้เสื้อผ้าจะอยู่ที่ขนาด60เซนนะครับตรงนี้ก็สบายๆครับเพื่อนมาพร้อมกับม่านพับแบบนี้นะครับ เพื่อรับแสงที่หน้าตู้เสื้อผ้านะครับหลังนี้นะครับเราติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆจุดเด่นนะครับของบ้านไทยนี้นะครับ นี่ เราปลูกไม้ประธานนะครับเพื่อนๆเป็นต้น silver oak ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับอยู่ตรงบริเวณห้องนอนพอดีนะครับเพื่อนๆหลังนี้หันทิศใต้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆตื่นมาก็จะ ได้รับลมนะครับเพื่อนๆเย็นสบายนะครับทิศใต้เป็นทิศรับลมนะครับพร้อมกับเห็นต้นไม้ประธานนะครับของเรา ครับส่วนห้องนอนที่2นะครับมาขนาดไม่เล็กนะครับเพื่อนๆขนาด 3.7 คูณ 3นะครับสบายๆครับวางเตียง5หรือว่า6ฟุตก็ได้นะครับหรือว่าถ้าวาง3ฟุตนี่คือสามารถทำงานพร้อมกับนอนได้เลยครับสามารถวางโต๊ะทำงานได้เลยนะครับมาพร้อมกับผ้าม่านให้2จุดเรียบร้อยนะครับช่องแสงตรงนี้ผมว่าพอเพียงนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเปิดเข้ามาครับห้องนอนที่3นะครับเป็นห้องนอนที่พิเศษนะครับเราสามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานได้นะครับเพราะว่าเรามีปลั๊กไว้ให้เยอะนะครับมีปลั๊กอยู่2จุดนะครับแล้วก็ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่ตรงกับที่จอดรถนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่ได้นอนห้องนี้นะครับสามารถบิวนะครับเป็นโต๊ะทำงานได้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นอนห้องนอน3กับห้องนอน2นะครับก็จะมีห้องน้ำด้านนอกให้นะครับเป็นห้องน้ำขนาดเท่ากับห้องน้ำด้านในห้องนอน Master Bedroom เลยนะครับฟังก์ชันมาให้พร้อมครบเท่ากันเลยนะครับยกเว้น rain shower จะไม่มีให้นะครับเป็นฝักบัวธรรมดานะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับแบบบ้าน Modern Cozy แบบปกตินะครับหลังนี้เป็นแบบปกตินะครับก็จะมาพร้อมกับประตูกั้นให้เรียบร้อยนะครับกันกลิ่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับ hood ดูดควันพร้อมเตานะครับยี่ห้อฮาเฟเล่นะครับ ตู้เก็บของยี่ห้อคิงนะครับเพื่อนๆมาให้เลย2ตู้นะครับ เวลาเก็บแก้วเก็บจานเก็บชามนะครับแล้วก็ ซิงค์2หลุมก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับส่วนเพื่อนๆถ้าจะซื้อตู้เย็นก็สามารถใส่ตรงบริเวณนี้ได้เลยครับทิ้งบริเวณไว้ให้อยู่ที่ประมาณ90เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆครับสำหรับห้องครัวก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เวลาเดินออกมาจากห้องครัวที่ประตูหลังนะครับก็จะมีในส่วนของ terrace ด้านนอกนะครับเป็น terrace อเนกประสงค์นะครับที่เพื่อนๆนะครับสามารถใช้ทำประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งทานหมูกระทะก็ยังได้นะครับมีปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนบริเวณด้านข้างๆ terrace ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของน้ำดีน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กนะครับสำหรับวางเครื่องซักผ้าได้นะครับเพื่อนๆทางโครงการได้เตรียมไว้ให้หมดแล้วครับ ทุกโครงการของเรานะครับจะแถมปั๊มน้ำนะครับพร้อมกับถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลิตรไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เกิดว่าทางโครงการหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำประปาเขาซ่อมกันนะครับ เราก็สามารถใช้ได้อีกเป็น 1 สัปดาห์เลยก็ยังได้ครับ เพื่อนๆไม่ได้ล้างรถนะครับบ้านหลังนี้นะครับ นอกจากจะจอดรถในร่มได้ 2 คันแล้วนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จอดได้เต็มๆคันนะครับโรงจอดรถกว้างอยู่ที่ 5.2 เมตรนะครับ ยังสามารถจอดด้านนอกได้อีกนะครับ ด้านนอกก็มีบริเวณนะครับ จอดได้อีก 2 คันนะครับ เป็นทั้งหมดจอดได้ 4 คันนะครับ ข้างนอกก็อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็มีสวนบริเวณสวนนี่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้ประธานให้แล้วเนาะ แล้วก็มีต้นไม้รั้วให้ แล้วก็มีบริเวณนะครับ ตรงนี้นี่คือแบบจุใจเลยเพื่อนๆ จะทำสวนเล็กสวนใหญ่นะครับ หรือว่าจะทำสนามหญ้าเขียวๆกรีนๆอย่างเงี้ยครับ ได้เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวมาดูรอบบ้านนะครับ ท่านเพื่อนนะชอบวิวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะหลังนี้ตอบโจทย์นะครับ โอเคครับ มาถึงตอนนี้แล้วถึงเวลาเฉลยแล้วครับ ราคาบ้านหลังนี้นะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแบบ ModernCrozy นะครับ บนที่ดิน 77.7 ตารางวานะครับ หลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่ผมรีวิวทั้งหมดให้ทั้งหมดไม่เอาออกเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 2.2 ล้านบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมมาเลยนะครับ โทรหรือว่าไลน์ก็ได้ครับที่เบอร์ 094 นะครับ 748 4141 นะครับ โทรมานะครับหรือว่าไลน์มาแล้วก็แจ้งว่าสนใจบ้านนะครับ โครงการ SEN08-020 นะครับหรือว่า SenseNature8 แปลงที่ 20 นะครับ เพื่อนๆที่มาจากคลิปนี้นะครับ ผมจะแถมแอร์ให้พิเศษนะครับ ขอแค่บอกว่าชมคลิปนี้แล้วมานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ้านพร้อมอยู่
QDHouse Property สวัสดีครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก